ก้อยกุ้งให้แซ่บ ก้อยกุ้งจั่งใดให้อร่อย ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมพาพี่น้องก้อยกุ้งครับผม อันดับแรกให้พี่น้องใส่พริกป่นลงไป แล้วก็ใส่น้ำมะนาวเด้อพี่น้องเด้อ ตามด้วยน้ำมะนาวจักหน่วยหนึ่ง หลังจากที่พ่อน้องออมใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วก็สิใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าสูตรเด็ดเด้อพี่น้อง สูตรนี้ การก้อยกุ้งให้แซ่บนี่ต้องใส่น้ำปลาร้า หลังจากนั้นตามด้วยข้าวคั่วครับผม ใส่ข้าวคั่วเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำปลา ทีเด็ดเลยครับพี่น้อง หน้านี้เป็นหน้าแล้ง หน้าบักกอกครับผม หน้าเกี่ยวข้าวแล้วนี่ หน้าบักกอกป่า บักกอกนี่มีความรสเปรี้ยวแหน่หน่อย เปรี้ยวหวานๆแหน่หน่อย ใส่เข้าไปนี่แซ่บ แซ่บระดับเทพเลยแหละ หลังจากนั้นเนี่ยพี่น้องใส่กุ้งไปพี่น้อง กุ้งฝอย กุ้งฝอยพ่อน้องออมไปย่างตลาดพี่น้อง ได้มาหน่อยหนึ่ง ตอนซื้อมามันก็เต้นเด้พี่น้องนี่ ตอนนี้มาฮอดบ้านเหยาพอดี หมู่ตายก็มี หมู่เหยาก็มี หลังจากนั้นก็ให้พี่น้องคนครับผม คนให้มันเข้ากัน คุเลให้มันเข้ากัน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนต่อไปก็ใส่หอม หอมผักชี หอมเปรย์ หอมบั่วบ้านเฮาล่ะพี่น้อง คันผู้ใดมักหอมอีกก็ใส่สะระแหน่เข้าไป สะระแหน่ผักแพวสิ นี่พี่น้องนี่ ส่ำนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เป็นไงพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ คันเป็นตาแซ่บกดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้องออมด้วยครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์ ไปพี่น้อง แซ่บๆกันกับพ่อน้องออมบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม พุ้นล่ะ เบิ่ง โอ้ สุดยอดเลย สีสันนี่จัดจ้าน จี๊ดจ๊าดพี่น้อง แซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศก็ได้ แซ่บๆกันกับพ่อน้องออม สู่หม่องสู่บ่อน ผู้ใช้แรงงานต่างประเทศ หรือว่าเป็นสะใภ้ต่างประเทศ สหรัฐอเมริกา อเมริกาก็แซ่บๆกันครับ
สวัสดีครับ มาพี่น้อง มาเรียบร้อยครับนี่ โอ้ เบิ่ง ก้อยกุ้งแซ่บๆกัน มาพี่น้องมา บ่หลายอย่าง สำหรับพ่อน้องออม ขาดบ่ได้พี่น้อง คำว่าก้อยนี่ ก้อยกุ้งมันเข้ากันด้วย โอ้ หมูขาดบัดเนี่ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดเนี่ย หมูขาด แก้คาวอีกบวกซะก่อน มา ก้อยกุ้ง ใส่บักกอกพร้อม อะไรมันแซ่บเนาะ เข้ากันไปยัง แซ่บ ใบหูเสือเนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อ้าย เบิ่ง คักขนาดเด้อนะ น้ำ ครับ ก้อยกุ้งใส่บักกอก ครับ แซ่บ เข้ากับกินเนาะ มื้อนี้เต็มระบบเลยพี่น้อง มื้อนี้ใส่บักกอกพร้อมมื้อ แซ่บ อร่อย มันแซ่บ มันแซ่บ เอา เดี๋ยวพ่ออ่อนกินน้ำก่อน สุดยอดพี่น้อง สิเด้ ก้อยกุ้ง มื้อนี้เต็มระบบมื้อนี้ ใส่ฮอดบักกอกพร้อม ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นี่นะครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์ มื้อนี้อาจสิค่ำแหน่หน่อย อาจสิมืดแหน่หน่อย ขอโทษขออภัย ว่าได้กุ้งมาจากตลาดพี่น้อง ตอนซื้อก็ดิ้นอยู่ พอดีมาฮอดบ้านเหยาพอดี ตัวดิ้นก็มี ตัวเหยาก็มี เอาพี่น้อง EP หน้าจั่งเจอกันใหม่เด้อ จั่งมาเบิ่งว่าพ่อน้องออมเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่ง EP นี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยครับ สวัสดีครับ